สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารยายซื้อมานะคะ เป็นราดหน้า ราดหน้าเส้นหมี่หมู แล้วก็โก๊ยซีหมี่กุ้ง แล้วยายก็มีผลไม้รวมค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าผลไม้เนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ ทานทุกวันดีค่ะ อาหารนี่ยายซื้อจากร้านรวมโชค อยู่ที่โชคชัย 4 นะคะ ร้านเจ๊พาดังมากค่ะ เพราะว่าแกขายมา 30 กว่าปีแล้วนะคะ ขายดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เนี่ยยายจะชิมราดหน้านะคะ อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย ขายมานานแล้วค่ะ ยายทานเป็นประจำเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้หมี่กรอบ ก๊วยซี่หมี่ ก๊วยซี่หมี่กุ้งนะคะ อร่อยค่ะ ยายจะชิมอันนี้ดู กุ้งตัวโตๆค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ กล้วยซี่หมี่กุ้งนี่ก็60ราดหน้าก็60ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ทานอิ่มเลยค่ะ ให้เยอะมากเลยค่ะ ผลไม้ ผลไม้นี่ของยาย แก้วมังกร หวานดีค่ะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่งดีนะคะ มีวิตามินซีเยอะเลยค่ะ อร่อย หวาน หวานกรอบค่ะ ลูกพลับ โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ยายด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยายจะกินต่อให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะคะ ที่รกๆตรงเนี้ย ยายทำความสะอาดแล้วนะคะเนี่ย ยายขายของเก่าไปค่ะ แล้วยายจะล้างพื้นค่ะ จะขัดให้มันดูดีขึ้นสะอาดขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ยายกับลูกช่วยกันขัดเลยสะอาดขึ้นค่ะ ตอนแรกของวางเต็มเลย ยายขัดกันดีขึ้นนิดนึง ยายขัดพื้นเสร็จแล้วนะคะ สะอาดขึ้นนิดนึง โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อในการทำคลิปต่อไปให้ยายด้วยนะคะ